ทำให้ฉันรู้ว่าคิดถึงใคร
ลูกสาวก้องห้วยไร่น่ารักมาก น้องปิ๊ง ร้องเพลงเพราะแถมยังพูดได้หลายภาษาทั้งภาษาไทย อังกฤษ จีน และก็เกาหลี
หนูเก่งมากหนูพูดได้ตั้งหลายภาษา หนูพูดภาษาเกาหลีก็ได้
แมน
จีนก็ได้ อังกฤษก็ได้ ไทยก็ได้ พูดอีสานโคตรเก่ง
เพอแป๊บเดียวน้องปิ๊งก็โตเป็นสาวอายุได้ สิบเจ็ด ปีแล้ว แถมหน้าตาก็ยังน่ารักสวยได้พ่อแม่มาเต็ม มีสายเลือดบันเทิงอยู่ในตัว เป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นของแท้ เพราะว่าร้องเพลงได้เพราะมากๆ
เริ่มเพียงฉันผ่านได้อ่านก็ยิ้มเรื่อยไป
พ่อไปตามแม่เบลมาก่อนนะ
มีความเสียงใสเสียงดี ถ้าหากปั้นให้เป็นศิลปินก็คงไม่เกินเอื้อม โชว์ลูกคอร้องได้ทั้งเพลงไทย เพลงอังกฤษ เพลงเกาหลี
보통인지 그대를 보면.
เก่งได้พ่อของแท้ ดี เอ็น เอ เรื่องเสียงคงจะผ่านกันได้จริงๆ น้องปิ๊งรับหน้าที่เป็นคนร้อง เดี๋ยวพ่อจะรับหน้าที่เล่นดนตรีให้เอง
เป็นหนังสือที่ฉันนั้นยังอ่านซ้ำอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหน
และเวลาน้องปิ๊งไลฟ์สดกับพ่อก้อง ก็จะมีความเคมีเคใจพ่อลูก จนคนแห่สมัครเป็น เอฟ ซี กันเพียบ เพราะชอบเวลาคู่นี้เขาคุยกัน จังหวะที่เขาไลฟ์สดด้วยกัน ก้องห้วยไร่ก็ขอให้น้องปิ๊งร้องเพลงให้ฟัง แลกกับเงิน หนึ่งพัน บาท งานนี้น้องปิ๊งก็ไม่ยอม มีข้อต่อรอง แต่ละประโยคที่พ่อสอนลูกแทบหัวจะปวดเลยจริงๆ
ตัวนี้ได้พันหนึ่งอะไปซื้อไปซื้อ
โอ้ ตัวไม่มันแพงกว่าพันหนึ่ง
มึงกับตัวเอาเงินแฟนคลับนี่เด้มึงกับตัวเอาเงินผู้บ่าวมึงนี่เด้ทำตาผู้บ่าวคนนั้นผู้บ่าวคนนี้ตัวมันเบ้าตอแหลเบ้าแรดๆแต่มันเนี่ยมันก็โอนให้แล้ว
นับได้ว่าน้องปิ๊งเป็นความภาคภูมิใจของพ่อก้อง นอกจากจะสวยและเก่งแล้ว ก็ยังเป็นคนที่ตลกเฮฮาได้พ่อมาเต็ม ช็อต feel ทุกครั้งที่มีโอกาส งานนี้หนุ่มๆก็คงจะมาต่อคิว สมัครเป็นลูกเขยกันเพียบ เพราะว่าก้องห้วยไร่ได้ออกมาประกาศหาลูกเขยเองเลย บอกมีเงินมีที่ดินหนึ่งร้อยไร่ ใครที่เข้ามาสมัครแล้วไม่ต้องทำอะไร เพราะว่าพ่อตาสามารถเลี้ยงลูกเขยได้แบบสบายๆ
เจ็ดปีครับอยากได้ผัวแห้งผมอยากได้ผัว
ปีนี้ ยี่สิบเอ็ดแล้วค่ะ
ลูก ลูกผมอยากได้ผัวผมรวยแห้งครับผมมีที่ดินเป็นร้อยกว่าไร่มีบ้านหลายหลังครับผมสามารถเลี้ยงลูกเขยผมได้
บอกเลยว่าตั้งแต่เปิดตัวลูกเป็นครั้งแรก หลังจากที่เคยปิดบังตลอดการเป็นศิลปิน เพราะห่วงว่าจะกระทบกับงาน พอโลกเปิดมากขึ้น ก็ได้ออกมาประกาศว่ามีลูกกับอดีตภรรยาที่เลิกลากันไปนานแล้ว แต่หน้าที่ของพ่อก็ยังคงอยู่ เผยโฉมหน้ามาตั้งแต่เล็กๆ จนตอนนี้น้องโตเป็นสาวแล้ว เริ่มฉายแววการเป็นศิลปินนักร้องตามรอยคุณพ่อก้อง
รักกว่าใครต่อใครที่ฉันเคยได้เจอ
ที่เห็นก้องเป็นคนที่เฮฮาตลกแบบนี้ แต่ก้องก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคน และก็ยังรักเด็กมากๆ เห็นได้จากตอนที่อุปถัมภ์ช่วยเหลือดูแลน้องเติ้ล เด็กขายพวงมาลัยตามสี่แยก หนูน้อยยอดกตัญญู โดยมอบโอกาสอนาคตที่สดใส ทั้งเรื่องของการศึกษา รวมถึงยังให้น้องชิมลางเป็นนักแสดงอีกด้วย จนปัจจุบันน้องเติ้ลก็กำลังเข้าศึกษาวัยมัธยมต้นแล้ว จากนี้ก้องก็จะไม่ให้น้องต้องไปลำบากขายพวงมาลัยอีกต่อไป และด้าน part ชีวิตการเป็นพ่อของก้อง เวลาอยู่กับลูกก็จะเป็นสไตล์แบบบ้านๆเรียกได้ว่าน้องๆแต่ละคนได้นิสัยพ่อมาเต็ม
เอ้าเงี้ย